ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ LisaWay นะครับ ก็สวัสดีทุกๆท่านเลยนะฮะ วันนี้ครับเก็บข่าวเรื่องเกี่ยวกับเพลงของน้องมาฝากกันหน่อยนะครับ ก็มีทั้งความเห็นของแฟนๆนะครับ แล้วก็ความคาดหวังอันมากมายนะ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับว่าข่าวนี้เนี่ยว่ายังไงนะ คือข่าวนี้ครับเขาพาดหัวไว้ครับว่าแฟนๆของเจ้าหญิง เคป๊อป ชาวไทย ลลิสาหรือว่าลิซ่ามโนบาลของพวกเรานั่นเองครับคาดหวังกับเพลงฮิตบนบิลบอร์ดระดับนานาชาติจากน้องได้มากยิ่งขึ้นนะฮะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าทำไมเขาพาดหัวแบบนี้เนาะ เหตุผลที่เขาพาดแบบนี้นะครับ ก็ต้องพูดไปถึงการเซ็นสัญญาระหว่างน้องกับ อาร์ ซี เอ Record นั่นเองนะฮะ ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเรารู้ว่าน้องเนี่ยเซ็นสัญญากับ อาร์ ซี เอ Record เนาะ เพราะฉะนั้นครับมันก็เลยเกิดความคาดหวังครับจากแฟนๆนะที่เข้ามาบอกว่าเขาเนี่ยหวังว่าจะได้เห็นเพลงของน้องเนี่ยบนชาร์ตบิลบอร์ดอันดับท็อปๆนั่นเองนะฮะ ซึ่งแอดก็เชื่อเลยนะครับว่ามันมีความเป็นไปได้สูงแน่นอนนะ เพียงแต่ตอนนี้เนี่ยต้องมารอว่าน้องจะปล่อยเพลงเมื่อไหร่เนาะ ซึ่ง อาร์ ซี เอ Record เนี่ยต้องบอกเลยว่าความยิ่งใหญ่ของเขาเนี่ยเขามี Sony Music Entertainment นะครับเป็นเจ้าของเนาะ เป็นหนึ่งในสี่ค่ายเพลงหลักของ Sony Music ด้วยนะครับ และแน่นอนครับเขาทำทุกแนวเพลงครับ ไม่ว่าจะเป็นป๊อปครับ คลาสสิกครับ ล็อกครับ ฮิปฮอปนะ ไปจนถึงแบบอิเล็กทรอนิกส์ อาร์ แอนด์ บี นะฮะ เพลงบลู เพลงแจ๊ส เพลงคันทรีนะฮะ เขาทำทุกอย่างเลยนะครับ ซึ่งค่ายเนี่ยก็ก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย นู่นเนี่ย ก็เรียกได้ว่าออกอัลบั้มให้กับศิลปินชื่อดังมาตั้งแต่เอลวิส เพรสลีย์ไปเลยครับ มาจนถึงไมลี่ไซรัสนะฮะ หรือว่าจะเป็นโดจาแคทนะฮะ ที่ทุกคนรู้จักกันแน่นอนในยุคนี้เนาะเพราะฉะนั้นครับด้วยประวัติของบริษัทที่ยาวนานขนาดนี้นะ บวกกับความเป็นศิลปินที่มืออาชีพระดับน้องเนี่ย แอดเชื่อว่าการร่วมงานกันตรงนี้เนี่ย มันไม่แปลกเลย ที่หลายๆคนเนี่ยจะคาดหวังว่าโห ต้องได้เห็นเพลงที่อยู่บนชาร์ตบิลบอร์ดระดับท็อปๆนะ ซึ่งส่วนตัวนะครับ แอดคิดว่าการที่เพลงน้องจะไปอยู่บนบิลบอร์ดชาร์ตเนี่ย เออ แอดกล้าวางพนันเลยนะครับว่าถ้าวันที่น้องปล่อยเพลงมาตึ้มเนี่ยเพลงต้องติดชาร์ตทันทีแน่นอนนะครับ ถามว่าเพราะอะไร หนึ่งเลย คุณภาพในการทำงานของน้องนะฮะ ก็ทราบกันดีอยู่เนาะกับผลงานที่ผ่านมานะ ก็มีผลงานที่มันติดหูติดหูแล้วก็ไปได้ไกลอย่าง Money นะฮะ ซึ่งแน่นอนต้องบอกว่าการทำเพลง Money เนี่ย มันก็ยังไม่ได้จับมือกับ อาร์ ซี เอ ในตอนนั้นก็คือยังอยู่ภายใต้ วาย จี นะ ก็จะเป็นแนวทางของ วาย จี กับน้องที่ร่วมกันทำออกมานะฮะ แต่ทีนี้เนี่ย แอดคิดว่าพอมาจับมือกับ อาร์ ซี เอ แล้วเนี่ย หลายๆอย่างเนี่ย มันต้องเปลี่ยนไปนะครับ เชื่อเลยว่าการทำงานเนี่ย มันจะมีความเป็นสากลมากยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าค่ายเนี่ยก็ไม่ใช่ค่ายที่แบบ อยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งแล้ว แต่มันเริ่มเป็นค่ายระดับโลกแล้ว มันเป็นแบบระดับใหญ่บิ๊กเบิ้มแล้ว เพราะฉะนั้นสเกลในการทำงานมันต้องใหญ่ขึ้น การวางแผนมันต้องมากยิ่งขึ้นนะ แล้วแอดเชื่อเลยว่าฝีมือระดับน้องเนี่ย พอได้ทีมงานที่เขาเรียกว่าเป็นมือโปรระดับโลกแบบนี้เนี่ย เพลงของน้องต้องขึ้นไปอยู่ top top ของชาร์ตแน่นอนนะ สอง แอดเชื่อเลยว่าแฟนๆของน้องนะครับ ฐานแฟนคลับเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งเลย ซึ่งฐานของน้องเนี่ยมีจำนวนที่เขาเรียกได้ว่ามากมายมหาศาลนะครับ ที่ปักหลักปักใจรอกันอยู่นะ คือเรียกได้ว่าเมื่อไหร่น้องปล่อยเนี่ย คนที่รอสตรีมมิ่งเนี่ยเยอะแน่นอน แล้วมันจะต้องมีคนพูดถึง มีคนแชร์ มีข่าวออกมาทำเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นช่องใหญ่ หรือว่าช่องเล็กอย่างแอดเนี่ย ก็ต้องออกมาแน่นอนนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยให้ความคาดหวังกับน้องค่อนข้างจะสูงมากเลยทีเดียวนะ เพราะด้วยความที่แบบน้องคือแบบมืออาชีพสุดๆ สากลสุดๆ พอไปจับมือกับค่ายใหญ่เนี่ย ความคาดหวังมันก็ยิ่งมากขึ้นไปอีกนะฮะ ซึ่งแอดเชื่อเลยว่าน้องเนี่ยจะไม่ได้ทำตามที่เราหวังนะ แต่แอดเชื่อว่าน้องเนี่ยจะไปได้ไกลกว่าที่เราหวังไว้ด้วยซ้ำไปนะครับ ก็มารอติดตามไปด้วยกันนะว่าจะเป็นยังไงเนาะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าหลายๆคนที่ออกมาคาดหวังตรงนี้เนี่ย แอดก็เข้าใจนะครับ แหมพอเห็นน้องจับมือกับค่ายใหญ่แล้วก็ตื่นเต้นนะเนาะ ก็อยากเห็นผลงานที่มันแบบสุดยอดอยู่ระดับ top top หัวหัวของบิลบอร์ดอะไรแบบนี้ ก็มารอลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าผลงานของน้องเนี่ยจะออกมาสุดขนาดไหนนะ แต่แอดเชื่อเลยว่าต้องสุดแน่ๆแหละ อ่ะ คลิปนี้ก็น่าจะเจอกันประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม